ยังไม่โหลดเลย
มาแล้ว
รอแป๊บนึงมึงรอแป๊บเกมมันเพิ่งจบ
เออไอ้ที่นี่ก็รีบจังเลยเฮียเกมเพิ่งจบก็รีบจังรีบจัง
เกมเพิ่งจบนะแต่กูไม่จบแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ไปไปไป
ใครอยู่คน
ตัวสั้น
ถือว่าก๊อตถือว่าก๊อต
พานิ
ถือว่าก๊อต
ตามกูตามตามมาหากูเท่ากับรอดไม่มีคำว่าตายนะถ้ามาหากูอะ
อ่าอยู่อยู่เยอะๆนี่แหละตายเนี่ย
อะไรอะไรก็ได้ที่อยู่สูงๆไว้อะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยอย่าขึ้นไปบนสูงนะไอ้เหี้ยลมพัดปิวตายหมดเลยนะ
โอ้สูงได้แค่นี้เหรอวะมันปีนได้ปีนได้ปีนได้กูปีนปีนได้กู
ไปปีนได้ปีนได้ปีนได้
เฮ้ยใครมาหากูใครมาหากูแต่งตัว
กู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 
โอ้ยกูตกตาย
ใครดังเอื้อวะกูได้ยินเสียงดังเอื้อเลย
กูกู
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ตาแรกตาแรกก็อดเล่นแล้วตาแรกกูก็อดเล่นแล้วกูยืนดูไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ตรงหน้าได้อยู่
ที่หนึ่งไม่ไหวขอเป็นที่สอง
มันกระจอกเกินไป
มัน
เดี๋ยว
ต้องกระจอกตาแรกกูจะดูเชิงเฉย
กูอยากกูไม่อยากจะเปิดไลฟ์ให้พวกมึงดู
ไฟ
กูอยู่ที่
ฮะ
ไฟ
กูกระบาดเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
วอร์มนิ่งไฟไฟไหม้เหรอ
เอ้ยมึงขึ้นมาข้างบนดีมึงขึ้นมาข้างบนก็ดี
เดี๋ยวไฟก็ลามไปเรื่อยๆเฮ้ยมึงอย่ามึงรอดูเอาเองมาแล้วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
บนตึกบนตึกระวังตึกพังลงตึกพังลงลงลง
อยู่ไม่ไล่
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ามันอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
ไปแล้วออกไปแล้ว
เรียบร้อยใครอยู่บนตึกใครอยู่บนตึกไม่ลงเรียบร้อยไอ้ตึกปีกสีดำๆใครวะน่ะ
อยู่บ่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยใครอยู่บนตึกคนเดียวไอเลนเหรอ
ทำไมหรอคิว
พี่วานพี่วานพี่วานเอาไงดีพี่วานเอาไงดี
กูก็กระโดดลงมา
ก็อยู่นี่ดิครับรอเหี้ยอะไรล่ะ
เอาไงดีพี่ชาย
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ใครโดนเฮียเลนตายเราดูเราดูวันที่ไอ้เฮียเลนตายเลย
เลนมึงไม่โดดอะเดนไอเลน
ไม่ค่อยเร็ว
ไม่ได้โดดโดดโดดไฟตายโดดไฟตายอย่าโดด
ตายไม่ตายโดดก็ไม่ตายเนี่ยกูโดดลงมา
ไม่เหลือกูตายเอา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 มีคนร้อนมีคนร้อนมีคนร้อน
พี่วา
โป้อยู่ไหนโป้
โลเผลอกระโดดน้
แตกแตกคนแตก
ำกระโดดน้
ร้อนไง
เออชิวๆอะครับอยู่ข้างนอกอะ
ไฟลุกเหรอเมื่อกี้ไฟลุกเหรอโดดน้ำสิ
โอ้โห
ชิวๆอะครับ
เอาแล้วกูค้างเลยเอาเอา
เอาจริงกูค้างเลยเอา
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มาแล้ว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 
เฮ้ยใครมาวะใครมาวะใครมาวะ
ใครรอดวะ
รอดรอด
เก่งทุกเกมเลย
พี่รอดพี่รอด
พี่วานพี่วานมีคนมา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 ด้วยมีคนมาเยอะ
คนเดียวเองคนเดียวเองคนเดียวเอง
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
หมอสองสอง
พี่รอดว่ะรอดได้ไงวะ
จากเราก็มีแค่สองคนแค่นั้นเอง
ำไม่พารอดปะนี่
สองคนเองไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูหาห้องใหม่ก็ได้
เปลี่ยนไอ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 เปลี่ยน
ไงว่าไงเชี่ยอ้วน
ห้องล่าง
เฮ้ยเฮ้ยโห
มันมัน up power ได้ไหมอะ
ต่อเร็ว
ไอ้เหี้ยเลือด
โคตรใหญ่เลยพี่โคตรใหญ่อะอยากเข้าไปว่ะ
เออ เลือดพี่ก็ไม่เต็ม เลือดพี่ก็ไม่เต็ม
เข้าเข้าเข้าไปข้างในเข้าไปในจรวดกันไหมพี่เข้าไปในจรวดกันเถอะ
สกอร์เปียน
จรวด
ขึ้นขึ้นไปทางนี้ขึ้น
ไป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 เข้ามาขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ฝนฝนเยี่ยวอะวะฝนฝนน้ำ
ขึ้นมาขึ้นมา
ฝนน้ำ
ขึ้นมาขึ้นมา
คุยข้างล่าง
ฝนตกกระเป๋า
ขึ้นมาไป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 พาไปไปเพื่อนเข้าเลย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 
โม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นไอ้นี่เองพุท
อะไรอะไร
พายุเหี้ยพายุพายุ
เข้ามา เข้ามา
ถ้าใครมีอยู่ข้างในตายนะใครไม่อยู่ตายนะ
ไปเถอะ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูออกแล้วใครตายกูไปแล้ว
กูนั่งแล้วกูนั่งแล้ว
อ้าวเฮีย
ทำไงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ใครใครอยู่ก็อยู่ในจรวดจรวดไปแล้ว
โอ้โห
จรวดจรวดไปแล้วใครอยู่ในจรวดจรวดไปแล้ว
พี่แตก
ร่วงเลย
พี่แตกพี่แตก
พี่วาโคตรเสียงดังอะเมื่อกี้ไอ้เชี่ยจรวดอะ
อยู่ในมุมอยู่มุมอยู่มุม
อยู่คนสุดท้ายคือก๊อตอยู่คนสุดท้ายคือก๊อตเอ้ยเราต้องอยู่กับ
Oh my god
เอ้ยพายุเกาะพายุเกาะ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 ไอ้สัตว์
เฮ้ยอาร์มตายไอ้อาร์มเฮ้ยไปบ้านในบ้านว่ะ
อ๋อต้องใช้ตังค์
กูตาย
กูว่าตึกตึกนี้ต้องล้ม
กูเจอไอเลนด้วยว่ะ
กูอยู่คอมแมป
กูมองเฮียแต่ไม่เห็นเลยว่ะ
กูตายเลย
กูเจอกูเจอไอเลนกูเจอไอเลน
เอาตกแมปเอาตก
ไหนไหน
กูเจอไอ้พับเลยกูเจอ
แล้วโหลดอะไอ้เขาบอกอยู่ข้างในแล้วรอดไหมกูเข้ามาตายเลย
กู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 
อยู่ใน
ไอ้วากูตกไอ้วากูตกแมปเฉยเลย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เออเลยกูซีมองเท่งเลย
กูตกแมปอีกแล้ว
ส่งอ่ะ
เฮียแมปแม่งไม่มีอะไรเลยเฮียเอ้ยลงจงเลย
อ้าวเหลือใครเหลือสามคนอ่ะเอาดิ
ไดโนเสาร์ไม่มีไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์
เหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะ
เย็นได้สาวคน
มันเริ่มเข้ามาเยอะแล้วว่ะไอ้วานมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้วว่ะ
เออมันไล
ปล่อยไม่ปล่อยปล่อย
โอ้เยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
มันดีเหลือสามคน
เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆเลย
เหลือสามคนนะแค่นั้นแหละ
มันเข้ามากันเต็มเลยว่ะ
ใจเย็นน้องอย่าลืมไปที่มีโปรแกรม
เจ้าวีสามร้อย
ไอ้วานหาต่อเลยวาน
มีคนรอด
ใครที่หนึ่งวะไอ้เหี้ยโทษที
พี่โป้ พี่โป้รอด
สามร้อยสามร้อย Robux เองสามร้อย Robux เอง
พี่โป้รอดเฉย
หนูหาหนูหามุมอยู่อ่ะ
กดไปแล้วมากดส่ง
เชี่ยไดโนเสาร์ไอ้สัตว์
กดเอาเรา
ไอ้ว่าห้องน้อยสุดคือห้องเราเว้ยว่าห้องห้องนี้มันตันสามสิบ
เลือกเอาแล้วก็ส่ง
เลือกเอาแล้วกดส่ง
อันนี้น้อยสุดใช่ไหม
เออน้อยสุดละ
น้อยสุด
โอเคงั้นก็เล่นอันนี้แหละ
ห้องมันห้องมันตันสามสิบคน
เฮ้ยเฮ้ยกูอยากขี่อยากขี่นั่นน่ะ
ขี่ไดโนเสาร์
เฮลิคอปเตอร์
ขี่สเก็ต
เฮลิคอปเตอร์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 เอ้ยรถถังรถถัง
ขี่สเก็ตไปเยอะตะกอย
เออ
เกินเกิน
เฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยกูอยากยิงปืนใหญ่
ขับได้ด้วยนะ
โอ้ยยิงดิ
ขับไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไอ้ไอ้พับขับ
เฮ้ยขับไง
ตายแล้วพวกมึง
ขับไงอ่ะ
เฮ้ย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 แม่งลงน้ำเดี๋ยวแม่งลงน้ำ
ขับไงขับไงครับ
ขับไง
ไอ้ตัวล่างขับไอ้ตัวบนยิง
อ๋อตัวล่างขับ
อย่าชนอย่าตายไอ้เด็กเป็ด
ขึ้นไงอ่ะมันบินไงอ่ะ
อ๋อนี่ไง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 
พี่บาง
บางต้องไปขึ้นข้างหน้า
อุ้ย
เออ
ขยี้ขยี้ขยี้
ตาย
เดี๋ยวกูขับเดี๋ยว
ไหนวะ
ไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันนี่มันขึ้นยังไงมันบินยังไง
ว่าดิรถบัมดิมึงเจอรถบัมมึงเคยเล่น จี ที เอ เปล่าเคยเล่น FiveM เปล่า
โอติ
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้หนีหนีใช่ป่ะ
ไม่ใช่สึนามิสึนามิสึนามิ
เออเออไปออกออกดิใครใครออกดิออกออกดิ
ดูเด็กทำบายบาย
ไปด้วยไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยรอกูรอกู
thank you ขอบ
ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยปีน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 
ปีนปีนครับรอเฮียเลย
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าถ้าถ้าสึนามิเสร็จแล้วพายุเข้าต่อทำไงวะเนี่ย
ปีนปีนปีน
ขึ้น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 
สึนามิเสร็จพายุเข้าต่อทำไงวะ
ก็ลง
สูงสุดดีสุด
นั่นไง
สูงสุดดีสุดสูงเอ้ยใครหล่นใส่กูเย็ดเป็ด
โดนผลัก
ใครหล่นใส่
แล้วกูลง
อ่าแต่แต่
ตายเรียบร้อยกวาดร้านไอ้เหี้ยกวาดร้านหมดเลย
เปี้ยนอยู่ห้องไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เปี้ยนอยู่
เซนามิกวาดร้านวะไอ้เหี้ยเซนามิกวาดร้านไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วต้องล้มหมดกูว่าแล้ว
สูงสุดไม่ดีสุดสูงสุดไม่ใช่ที่ดีที่สุด
สุดสูง
เออ
สุดเหี้ย add add เพื่อนกู
สูงสุดไม่ใช่ดีที่สุด
ก็ชื่อมาดีไอ้สัตว์
เอาไปให้ไรโง่
มึงอย่าเอามึงอย่าเอาหลักการความเป็นจริงมาอยู่ในเกมนี้เฮีย
โอเครู้เรื่อง
กูว่าแล้วไอ้เคียวต้องล้ม
ไอ้เหี้ย
อุ้ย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 เหี้ยเลยนะศาสตร์จะตก
เอ้ยต่อหัวกัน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 
พังไอ้เหี้ย
ต่อหัว
เออมีเกมน่ากลัวน่ากลัวบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
มีมีมี Dead by Daylight Dead by Daylight
อยากเล่นเกมผีเฉยเลย
โอ้โห
โน
มีใครชนะด้วย
เอาไม่มีผู้รอดเลย
ระวังนอนไม่หลับ
มึงก็รู้เลยเฮียเดินกว่าหมดเลยอ่ะ
มีมีเกมผีใน Steam แต่เสียตังค์อ่ะเล่นปะน่ากลัวนะเว้ย
เอออยากเล่นเกมผีแบบน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ย
ก็เฮียแล้วไม่เล่น ไม่เล่นเล่นเลยใครเล่นก็เล่น
เอ้ยดีซีต่อดีซี
โอ้ อยาก
ดีซีดีซีดีซี
ไม่เอาไม่เอามันเล่นได้น้อยมันเล่นได้น้อย
ว่ามึงโดนเด็กด่ามึงยอมเหรอ
เคยเล่นแล้วกูเคยเล่นแล้วอุ้ยโอ้โหโคตร
สวนสนุกสวนสนุกสวนสนุก
เฮ้ย เฮ้ยกูอยากเล่นเล่นเล่นเรือไวกิ้งเห็นไวกิ้งมาไปดิ
นี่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 
ไป
ไวกิ้ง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 เฮ้ยอันอันนี้อันนี้น่าหนุกกว่าอันนี้น่าหนุกกว่าอันนี้น่าหนุกกว่าที่มันเด้งเด้งขึ้นเนี่ย
พายุเหรอ
ไวกิ้งดีกว่า
พายุมาพายุ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ลงขึ้นขึ้นลง
เว้ย
ฝนฝนกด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 ฮัลโหลฝนกด
พายุระดวกหรือ
เอ้ยไม่กู
ฝนกดเหรอ
ไม่กูว่าต้องข้างบนต้องล้มข้างบนล้มแน่นอนเชื่อกู
กูไปแล้ว
ฝนกดก็ฝนกด
อยู่ในบ้านดี
รอดู
อยู่ในบ้าน
เข้า
ไอ้พับอย่าโลกไอ้พับอย่าโลกเจ้ามีคนโลกมาตาย
ติด
ไอ้พับอย่าโลกมึงอย่าโลกมึงต้องนั่งนั่งนั่งนิ่งมึงดูกูนั่งสมาธิไก่
พี่บาอยู่กับกูพี่บามันอยู่กับกู
ไปขี่ม้าหมุนไปขี่ม้าหมุน
ฮัลโหลฝนกด
หมุนอยู่เขียวหมุน
ไอ้ทันเดอร์ทันเดอร์สตอม
เหี้ยเหี้ยเหี้ยใคร
ถอยถอยหลบหลบไอ้อาร์ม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 หลบฟ้าผ่า
ระวังแตกระวังแตกระวังแตก
ใจมึงนิ่ง
ต้องอยู่ที่โล่งต้องอยู่ที่โล่งห้ามอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ที่โล่งอยู่ที่โล่งมึงดูกูกูอยู่ที่โล่งพับไอ้พับอยู่ในสิ่งก่อสร้างพับจะอยู่สิ่งก่อสร้างเชื่อกู
บ้านกูปิวเลยบ้านกูปิวเลย
น้ำหมุนน้ำหมุน
ไอ้พับอยู่กับกู
วิ่ง
อยู่กับกู
วิ่งวิ่งวิ่งวนวิ่งวน
แม่งสนใจยังวะ
เล่นม้าหมุน
ม้าหมุนกระเด็นนะม้าหมุนกระเด็นนะกูบอกก่อน
มาหมุนกันเด็ด
กูไปละ
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
ไอ้พับไอ้พับไอ้พับกูยืนอยู่ข้างหลังเข้าบ้าน
ไปบ้านไปบ้านแล้วกลัวเลย
ยืนนิ่งๆดีสุดมึงดูกูจิตใจแน่วแน่เรียบร้อยม้าหมุนไปหนึ่ง
มีคนเดินเข้าผ่านตา
มึงดูกูจิต
เอาเอากระเด็นเอาเอาโดนบล็อกกระเด็นเลย
มึงดูนี่เดี๋ยวกูนั่งกินข้าวกับพี่เอเย่นมาพี่
มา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 
มา
โต๊ะโต๊ะนี้ศักดิ์สิทธิ์กูบอกเลยโต๊ะนี้ศักดิ์สิทธิ์โต๊ะนี้ศักดิ์สิทธิ์บอกเลยโต๊ะนี้ศักดิ์สิทธิ์ฟ้าไม่มีวันผ่า เรียบร้อย
ดูแมงมุมกูดูแมงมุมกูเป็นแมงมุม
ไอ้ที่บ้านพังบ้านพัง
โต๊ะศักดิ์สิทธิ์พับพับโต๊ะศักดิ์สิทธิ์นั่ง
มึงดูกูกูคือแมงไอ้เหี้ย
สกอร์เปียน
ไอ้อาร์มนั่งโต๊ะศักดิ์สิทธิ์อาร์มนั่งสวย
เหี้ยอะไรกัน
โต๊ะเนี้ยไม่มีวันตายโต๊ะนี้ไม่มีวันตายเชื่อกู
ไม่ตายจริง
จิตใจมึงแน่วแน่ดิวะจิตใจมึงแน่วแน่ดิโอ้จิตใจมึงไม่แน่วแน่อะ
ตามเขามาเธอตามเขามา
ไม่ตายจริงๆว่ะไม่ตายจริงอ่า
เรียบร้อยกูบอกแล้วโต๊ะนี้ศักดิ์สิทธิ์โต๊ะนี้ศักดิ์สิทธิ์
ตัวเฮียเลย
พี่ดีม
อะไร
เล่น Roblox Roblox